สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง เมื่อเดือนก่อนผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับตำนานเกม Alien Shooter หนึ่งในเกมที่ยังมีภาค 3 เช่นเดียวกับ Half-Life นะครับพอมีภาคเสริมมาหลายภาคเหมือนกัน Alien Shooter เนี่ย ก็บอกว่ามันจะมาสักทีนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยขอพูดถึง Alien Shooter ภาคแรกๆกับภาคเสริมของมันนะครับที่ผ่านมาผมพูดถึงความส่วนตัวจากการเล่นเกม Alien Shooter มาใช่ไหมคราวนี้ขอพูดถึงสปีชีส์รูปแบบของเอเลี่ยนใน Alien Shooter บ้างซึ่งข้อมูลมันโคตรหายากเลยด้วยความที่มันไม่ใช่เกมที่แบบ ดีเรื่องประเสริฐศรีถึงขนาดที่ว่าจะมีข้อมูลแบบละเอียดในขณะนั้นน่ะมันมีข้อมูลประมาณคร่าวๆอะเนาะ แต่ผมคิดว่าถึงแม้ตัวเกมมันจะไม่ดีเลิศอะไรแต่มันเกมสามารถเล่นฆ่าเวลาได้บางทีแบบเล่นเกม Triple A มาเยอะคือแบบโอ้โหมีเนื้อเรื่องแบบ story โอ้โห gameplay สุด peak อะไรแบบนั้นแต่บางครั้งแบบโอ้โหมาเล่นอะไร hardcore แบบนี้ก็รู้สึกแบบ อยากหันมาทำอะไรฆ่าเล่นเกมอะไรฆ่าเวลาบ้างคือแบบฆ่าแหลกแบบแค่ช่วงง่ายๆเนาะก็คือ Alien Shooter นี่แหละที่ผมมักจะเล่นประจำเวลาช่วงว่างๆอ่ะซึ่งถึงแม้มันจะไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเป็นพิเศษ Alien Shooter ภาคแรกนะครับแต่ผมคิดว่าการดีไซน์ตัวเอเลี่ยนน่าสนใจดีนะ คือมันดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับโดยก่อนพูดถึงรูปแบบเอเลี่ยนขอพูดถึงรูปแบบสีแล้วกันเราจะว่าใน Alien Shooter ภาคแรกเนี่ยมันจะมีสีอยู่4สีด้วยกัน4ตัวเอเลี่ยนเนาะซึ่งแต่สีเนี่ยก็บ่งบอกถึงระดับความแกร่งของมันนะครับว่าสีนี้แกร่งเพิ่มขึ้นเร็วเพิ่มขึ้นนะครับอย่างสีที่เป็นสี เรียกว่าเป็นเหมือนคู่ต่อสู้ระดับกากๆธรรมดาธรรมดานะก็คือสีเขียวนะครับเอเลี่ยนสีนี้ก็จะมีการโจมตีที่อ่อนที่สุดในแต่ละสปีชีส์ของมันนะครับความเร็วช้าที่สุดก็เรียกว่าเป็นเอเลี่ยนตัวย่อยที่เราจะเห็นในช่วงด่านแรกๆกันเนาะแต่มันจะมีจำนวนเยอะที่สุดนะครับคือเน้นจำนวนเข้าว่านะครับ สีต่อมาคือสีเหลืองที่อัปเกรดทั้งความเร็วแล้วก็แรงกัดที่มากขึ้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรแปลกยกเว้นเอเลี่ยนบางพันธุ์ที่สีเพิ่มขึ้นพอเป็นสีเหลืองขึ้นไปเนี่ยจะเพิ่มพลังหรือเพิ่มความสามารถขึ้นมานะครับแล้วก็สีที่เกือบจะแรงที่สุดนั่นคือสีแดงนะครับสีแดงแรง3เท่า ทั้งความเร็วแรงกัดที่มากขึ้นนะครับก็มากกว่าสปีชีส์ทุกตัวโดยเฉลี่ยเนาะและสุดท้ายคือสีน้ำเงินสีน้ำเงินเป็นสายพันธุ์ที่หายากที่สุดโผล่มาไม่กี่ด่านนะครับ และเอเลี่ยนจะมีพันธุ์เดียวในแต่ละสายพันธุ์ที่จะมีสีน้ำเงินเท่านั้นเหมือนเป็น mini boss อย่างหนึ่งอะเนาะพลังโจมตีแข็งแกร่งที่สุด ว่องไวที่สุดพลังชีวิตที่สูงมาก ขนาดเอเลี่ยนระดับธรรมดาเนี่ย ยังต้องยิงหลานนะกว่าจะตายนะถ้าเกิดไม่ใช่ปืนสูงสุดอย่างปืน9อ่ะปืนเลเซอร์พลาสมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นปืนธรรมดาตั้งแต่ปืนกลเนี่ยก็ใช้เวลาบ้างกว่ามันจะตายนะครับ มาพูดถึงสีแล้วขอพูดถึงสายพันธุ์เอเลี่ยนที่ปรากฏตัวบ้างนะครับ เอเลี่ยนที่ปรากฏตัวแต่ด่านที่2นะครับด่านแรกยังไม่มีเอเลี่ยนนั่นคือ Mutant Flux ก็ตามชื่อแปลไทยเลยก็คือกบกลายพันธุ์นะครับหน้าตามันไม่เห็นเหมือนกบตรงไหนเลย <laughs> ก็ปรากฏตัวจากช่วงแรกๆนะครับตัวมันค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับตัวละคร NPC ของเราอะเนาะ และยิ่งเป็นเวอร์ชันสีเขียวเนี่ยถึงแม้จะมีจำนวนเยอะแต่การโจมตี การเคลื่อนไหวนั้นช้ามากนะครับแต่แหละมันเน้นจำนวนนะครับแล้วก็สามารถใช้ปืนพกเนี่ยยิงจัดการมันได้โดยง่ายนะครับถ้ามันมีไม่กี่ตัวนะ และอัปเกรดพวกสีเหลืองสีแดงเนี่ยความเร็วความแรงกัดความเร็วแรงกัดก็จะมากขึ้นนะครับและยิ่งสีน้ำเงินที่ปรากฏตัวในด่านที่3เนี่ยเราจะว่ามันใช้เวลายิงนานมากต้องใช้ปืนกลซึ่งก็ใช้เวลาสักพักเหมือนกันกว่ามันจะตายนะครับปืนกลสามารถเก็บได้ในทางเข้าลับมันจะมีทางเข้าลับซ้อนทางเข้าลับอยู่ที่เราสามารถได้ปืนกลเลยนะครับแต่แปลว่านี่คือเอเลี่ยนที่จำนวนเยอะที่สุดนะครับก็เป็นตัวเอเลี่ยนจุดเริ่มต้นนะเนาะตัวต่อมา Multi Arm Biped นะครับ ตัวนี้ก็ปรากฏตัวในด่าน3นะครับเป็นเอเลี่ยนที่มี2ขาลักษณะก็ออกจะ humanoid ขึ้นมาหน่อยนะครับแต่จากตัวไอ้ Frog เมื่อกี้นะครับมีหลายแขนการโจมตีค่อนข้างแรงแต่เคลื่อนไหวยังช้าอยู่นะครับโดยเฉพาะตัวสีเขียวที่อาจจะช้ากว่า Frog ด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นสีอื่นขึ้นไปนี่มันก็จะเร็วขึ้นเยอะนะครับถึงแม้มันจะตีแรงแต่มันก็ไม่ใช่เอเลี่ยนที่ถึกอะไรนัก แค่เราใช้ลูกซองยิงไม่กี่นัดมันก็ตายนะครับ ดังนั้นในด่านหลังๆเนี่ยเราถือว่าอัปเกรดเพิ่มพวกปืนเข้ามานะครับมาสวมเกราะด้วยสวมเกราะพวกปืนนะครับตัวสีเขียวก็จะเป็นพลาสมาธรรมดา ตัวสีเหลืองก็เพิ่มเลเซอร์ตัวสีแดงเนี่ยอันตรายสุดนะครับเพราะมันมีจรวดด้วยโชคดีจรวดมันไม่ได้นำวิถีอะไรขนาดนั้น แต่จรวดมันแรงมากนะครับและยิ่งสีน้ำเงินนี่คือแบบมีจรวดแบบอัปเกรดขึ้นมาอีกนะครับ เรียกว่าตัวที่น่ารำคาญสุดสำหรับผมเนี่ยก็คือตัวสีแดงนี่แหละเพราะมันยิงจรวดได้ไกลที่สุดนะครับตัวต่อมาแมงมุมยักษ์ หรือ Giant Spider นะครับ เป็นเอเลี่ยนที่เคลื่อนที่ไวที่สุดนะครับแม้ตัวสีเขียวมันก็ไวมากแถมยังมีจำนวนโคตรเยอะอีกต่างหากนะครับแต่น้อย มันตีไม่แรงเท่าไหร่ในตัวสีเขียวนะครับและพลังชีวิตค่อนข้างน้อยนะครับเราจึงยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้วแต่ไอตัวสีเขียวไม่เท่าไหร่อ่ะ ตั้งแต่สีเหลืองมันไปอ่ะมันจะมี option พิเศษที่มันสามารถพ่นพิษสีเขียวได้นะครับถ้าเราไปยืนตรงเขียวที่มันปล่อยเนี่ยเราก็จะเสียเลือดเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าก็เป็นเอเลี่ยนที่น่ารำคาญมากตัวหนึ่งอ่ะบางทีแบบผมอยากยิงแบบยืนยิงเท่ๆเหมือนแลมโบ้หรืออาโนเงี้ยแต่พอเจอเอเลี่ยนแบบเนี้ยพ่นพิษเข้ามาต้องถอยนะครับอะไรแบบนั้นนะครับ บางทีจะมีปืนโหดไงแต่เอเลี่ยนมาเยอะไปหน่อยแล้วพอมันเจอไอ้แมงมุมสีแดงเนี่ยมันเคลื่อนไหวไวที่สุดไงก็ลำบากนะครับ และสปีชีส์สุดท้ายที่ปรากฏตัวในเนื้อเรื่องหลักในเกมหลักนั่นคือไรโนที่แปลตรงๆว่าแรดนะครับ ก็เราเชื่อว่าเป็นเอเลี่ยนสี่ขาที่ดูถึกที่สุดดูใหญ่ที่สุดก็เหมือนไม้ไคแรดไงก็เลยตั้งชื่อว่าไรโนนะครับโดยไรโนเนี่ยปรากฏตัวตั้งแต่ด่านที่7เป็นต้นไปนะครับ โดยจะมีตัวที่ทั้งมีเกราะแล้วก็ไม่มีเกราะนะครับโดยถ้าไม่มีเกราะเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวเร็วกว่าตัวที่มีเกราะนะครับ เรียกว่าเป็นเอเลี่ยนที่เป็นสายแทงนะครับมีการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับแต่การเคลื่อนไหวช้ายิ่งใส่เกราะนี่โคตรช้านะครับ โดยสีเขียวสวมเกราะเนี่ยยิงปืนพลาสมาสีม่วง ในขณะสีเหลืองเนี่ยก็ยิงพลาสมาเหมือนเดิมแต่เพิ่มเลเซอร์สีแดงไปด้วยซึ่งยิงได้ไกลกว่านะครับและแน่นอนสีแดงก็จะเพิ่มจรวดเข้ามาซึ่งจรวดมัน ค่อนข้างตีแรงพอสมควรนะครับและมันตายยากมากเรียกว่าต้องใช้ปืน9ปืนพลาสมาสุดท้ายเนี่ย จึงจะสามารถยิงให้มันตายง่ายๆหน่อยอะถ้าเกิดเป็นปืนที่ต่ำกว่านั้นน่ะกว่าจะฆ่ามาได้ใช้เวลานานพอสมควรนะครับและยิ่งเป็นปืนไฟเนี่ยปืนไฟมันต้องยิงใกล้ๆไงและไอ้ตัวนี้มันเข้าใกล้ลำบากมากเราจะตายก่อนจะเข้าไปถึงมันอีกนะครับ และยิ่งเป็นตัวสีน้ำเงินในด่านสุดท้ายเนี่ยเรียกได้ว่าก็ถึกพอสมควรในขณะปืน9เนี่ยก็ใช้เวลาสักพักกว่าจะฆ่ามันได้นะครับ นี่คือตัวในเกมหลักเนาะต่อมาเป็นตัวในภาคเสริมนะครับ Fight for Life ยังเหมือนเดิมเอเลี่ยนส่วนใหญ่เหมือนเดิมหมดจะมีเพิ่มเข้ามาในภาค The Experiment จะมีเอเลี่ยนเพิ่มมา2สายพันธุ์นะครับนั่นคือ Acid Bat หรือแปลง่ายๆว่าค้างคาวพ่นกรดโผล่มาในด่านแรกนะครับก็นะเป็นเอเลี่ยนที่น่ารำคาญตัวหนึ่งตัวนี้ปรากฏตัวทั้งเวอร์ชัน The Experiment แล้วก็ Tertius Return of the Hero นะครับ ก็หน้าตามันจะเหมือนตัว Mutant Frog นะครับแต่มีปีกนอกจากบินเร็วแล้วมันจะพ่นกรดอะไรบางอย่างโชคดีที่มันไม่ได้กรดค้างมากับตัวแมงมุมมันเนาะมันแค่เหมือนยิงกรดใส่ร่างเราเฉยๆนะครับซึ่งความเสียหายมันค่อนข้างจะแรงนะเผื่ออาจจะแรงกว่ากรดของ ตัวแมงมุมถ้าเราไม่ยืนนิ่งๆกับมันนะแต่ที่สำคัญคือมันชอบมาเป็นฝูงนะครับทำให้การยิงลำบากตัวนี้ก็ปรากฏตัวใน Alien Shooter ภาค 2 ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาเรียกว่าเป็นตัวโคตรแท้งของ Experiment แล้วมันตายยากมากถ้าเกิดไม่ใช่ปืนสูงสุดเนี่ยนั่นคือไดโนเสาร์นะครับแปลตรงตัวมากไดโนเสาร์ เป็นหนึ่งเอเลี่ยนที่ผมชอบดีไซน์มากที่สุดนะครับและมันก็ปรากฏตัวใน Alien Shooter ภาค 2 ด้วยโดยมันปรากฏตัวในด่านที่ 3 ซึ่งใน Alien Shooter 2มันยังดูไม่ใช่บอสเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเป็นปืนระดับกลางในภาค 2 แล้วฆ่ามันได้ แต่ ใน Alien Shooter ภาคแรก Experiment เนี่ยตายยากมากเลือดมันก็เยอะขึ้นไหวก็ค่อนข้างจะเร็วอยู่นะอาจจะไม่เร็วมากแต่ก็เร็วพอสมควรนะครับแล้วก็ตีแรงอีกต่างหาก เรียกว่าถ้าเกิดเราโดนมันฟาดทีนึงเนี่ยเลือดเราลดเยอะมากนะครับ แต่ที่จำได้อะกว่าเราจะเงินกว่าเราจะปืน9มา ก็ปาเข้าไปด่านสุดท้ายแล้วอะมันโผล่จากด่าน3อะโอ้โหยิงใช้เวลายิงนานมากกว่าจะตายนะครับ เพราะที่บอกปืนไฟเนี่ยเราต้องเข้าไปใกล้ๆมันมันถึงจะได้ความเสียหายมากซึ่งมันก็แลกด้วยว่ามันเข้ามาหาเราเช่นกันนะครับและยิ่งด่านท้ายเนี่ยมันไม่ได้มีตัวเดียวไงแม่งมาเป็นฝูงนะครับต่อให้มีปืน9มาก็ยิงลำบากเช่นกันนะครับและด่านสุดท้ายก็เจอบอสที่เป็นไดโนเสาร์ติดปืนเลเซอร์ตัวใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ เราจะว่ามันไปทางปิดตายไงตัวไดโนเสาร์ก็จะมาเรื่อยๆไม่มีวันหมดนอกจากจะฆ่าตัวบอสได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนเลสเตอร์ผมชอบดีไซน์มากที่สุดและก็ตายโคตรยากเช่นกัน ส่วนในภาคต่อมาที่ดูยังไม่ใช่ภาคต่อเท่าไหร่คือ Terseus Return of the Hero เป็น Alien Shooter ที่หลายคนลืมกัน มันแจกฟรีนะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ทางเว็บของเขาได้ตรง Terseus Return of the Hero ก็เหมือนเป็น Alien Shooter ที่เซตต่างตัวละครแล้วก็เซตเปลี่ยนสถานที่ไงภาคแรกๆมันจะเป็นเนื้อหาในแลบเนาะเหมือนเอเลี่ยนหลุดออกมา แต่ภาค Terseus เนี่ยมันเหมือนแบบมันหลุดเอเลี่ยนมันหลุดไปโลกภายนอกไง เซตฉากไปโลกภายนอกเนาะเอเลี่ยนส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมหมดยกเว้นดีไซน์ของตัว Giant Spider ที่เปลี่ยนดีไซน์ โดยลักษณะของ Giant Spider ก็จะดูเรียกว่ามันดูน่ากลัวขึ้นเนาะจนขาจะน้อยลง แต่ความสามารถก็จะมันเหมือนกับ Alien Shooter นะครับ คือตัวสีเหลืองขึ้นไปเนี่ยพ่นกรดได้อะไรแบบนั้นเนาะ ซึ่งไอดีไซน์ตัว Giant Spider เนี่ยก็จะกลายเป็นดีไซน์ของตัว Giant Spider ธรรมดาใน Alien Shooter ของภาค 2 ซึ่งไอพวกเนี้ย Alien Shooter ภาค 2พ่นกรดไม่ได้แล้ว เพราะจะมีเอเลี่ยนตัวใหม่ที่พ่นกรดได้แทนนะครับ เพียงแต่เอาดีไซน์มาใช้เฉยๆเนาะ และด่านท้ายๆเราก็จะเอเลี่ยนใหม่อีกสายพันธุ์หนึ่งนั่นคือ Boomer นะครับ เป็นเอเลี่ยนคล้ายแมงมุมขนาดเล็กที่มันสามารถระเบิดตัวเองได้นะครับ ซึ่งพอมันมาใกล้ตัวเราเนี่ยความเสียหายก็ค่อนข้างจะ อยู่ในระดับไม่เยอะ แต่มันชอบมาเป็นฝูง และมันมาไวมาก และไม่ได้ไวธรรมดา เอเลี่ยนตัวอื่นที่อยู่ในรัศมีตัว Boomer ที่วิ่งมาเนี่ย มันจะโดนลากมาเร็วขึ้นด้วย เหมือนมันโดนดันมาเหมือนโดน Boomer ดันมาทำให้เอเลี่ยนที่ปกติสายพันธุ์อื่นที่เคลื่อนไหวไม่เร็วเนี่ย มันเคลื่อนมาหาเราไวขึ้นนะครับ และด่านสุดท้ายเนี่ยโอ้โห คือแบบเราต้องวิ่งหลบพวก Boomer ที่มันมาแบบไร้ขีดจำกัดนะครับ เราต้องฆ่า Queen ให้ได้อะไรแบบนั้น ตัวต่อมาก็เป็นบอสของด่านสุดท้ายนะครับ เรียกว่า Terseus Return of the Hero เนี่ยเป็น Alien Shooter ที่ดีไซน์บอสบอสตัวไม่เหมือนเอเลี่ยนเลยบอสมันดูเหมือน monster ในเกมแฟนตาซีอ่ะ เพราะตัวบอสในด่านสุดท้ายมันชื่อ Minotaur นะครับ ที่จริงมันคือ mini boss แหละเพราะมันบอสใหญ่ตัวหนึ่งอะเนาะเราจะว่าหน้าตามันก็มองไม่ค่อยชัดอะ กลายเป็นว่ามันคือเอเลี่ยนสวมเกราะอยู่สองขาที่หน้าตามันหลุดออกมาจากเกมแฟนตาซี Witcher ยังได้เลยเอามาอยู่ Witcher ยังจะเข้ากว่าอีกอะถ้าตัดปืนออกอะแต่ไปว่ามันค่อนข้างตายยากนะครับถึงแม้มันจะเป็น mini boss ก็ตาม แล้วก็มาถึงตัว Queen ที่บอกไปนะครับ Queen Dragon ก็เป็นบอสที่ ถ้าเกิดมันหลับเนี่ยเราตีมันไม่ได้นะเราสร้างความเสียหายมันไม่ได้เลยและช่วงที่มันหลับเนี่ยไม่สิช่วงที่มันอยู่ตลอดเนี่ย ไอตัว Boomer มันจ่อไม้เลือดและขีดจำกัดนะครับเราก็ต้องหลบทั้ง Boomer แล้วก็ต้องหาจังหวะยิง Queen Dragon เวลามันตื่นด้วยเนาะ คือ Queen Dragon มันทำเราไม่ได้ มันแค่เหมือนเรียกตัว Boomer ให้มาระเบิดใส่เราเรื่อยๆนะครับ เราต้องฉวยโอกาสเวลามัน ตื่นแล้วก็ร้องขึ้นมาเราถึงยิงและสามารถทำ damage ให้มันได้ ซึ่งโชคดีที่ด่านนะผมไม่ได้ตายนะเพราะมีพยาบาลเก็บ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในบริเวณโซนนั้นนะ ซึ่งนี่ก็เป็นรูปแบบสายพันธุ์ของเอเลี่ยนใน Alien Shooter ภาคแรกกับ Pursuit Return of the Hero นะครับ แน่นอนว่าตัว Alien Shooter ภาค 2ผมก็จะพูดในคลิปถัดๆไปเนาะ เสียดายที่ข้อมูล Alien Shooter ภาค 2อ่ะผมลองหาแล้วมันแทบหายากมากเขาจำได้มันเคยมีข้อมูลของตัว monster ใน Alien Shooter ภาค 2เมื่อนานมาแล้ว ตอนที่เกมออกใหม่ๆจำได้ว่าสมัยมัธยมเนี่ย ผมเคยตามหาข้อมูลมันมีข้อมูลของมันอยู่ แต่ปัจจุบันมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่เอาเป็นว่าถึงแม้อาจจะหาข้อมูลไม่เจอ แต่ก็อาจจะพูดถึงรูปแบบของตัว monster ก็ได้นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตาม เอเลี่ยนใน Alien Shooter ภาค 2เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ถ้ากด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จาก Art Talkative ทาง Godzilla เอย Ruby เอยแปซิลิปเอยโดราเอมอนพีเตอร์เทอร์มินาเตอร์เกมคอมมายฮอกเกอร์สะสมพันไปแล้ว แล้วก็อาจจะมี เรื่องอื่นที่ผมชอบพวกเกมเก่าๆผมชอบเล่นเนาะ ก็จะพูดถึงกับเกม Alien Shooter เกมนี้นะครับ ก็ติดตามได้เนาะผมมี donate ด้วยที่บอกนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนผมครอบครัวผมก็ไปจากช่องท้าย donate ในช่อง description ด้านล่าง ผมมี Facebook ผ่านตัว ถ้าเกิดใครถามได้มาถามในเฟซได้ในทูเมสตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้ผมตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ